คำถามที่มันทำให้คนเราเนี่ยสามารถมีความผูกพันกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น ผมบอกนะว่ามันต้องเป็นคำถามที่ไม่ใช่คำถามทั่วไป ที่เป็นคำถามแบบเรียบๆง่ายๆ มันต้องเป็นคำถามที่มันสามารถเจาะลึกไปในจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ไปในส่วนที่เป็นความลับของเขาได้ ความรู้สึกอ่อนแอ ความรู้สึกเปราะบางของเขาได้ หรือความภาคภูมิใจของเขาอีโก้ของเขาอะไรต่างๆ พวกนี้มันต้องสามารถเข้าไปถึงความรู้สึกพวกนั้นได้ มันถึงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Deep Talk หรือการพูดคุยแบบว่าเชิงลึก เพราะอะไรการคุยแบบเชิงลึกมันถึงเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราสนิทกัน นั่นก็เพราะว่าการคุยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่คุยกับทุกคนได้ แต่ต้องคุยกับคนที่เรารู้สึกสนิทไว้ใจสบายใจอยากคุยด้วยเท่านั้น มันถึงเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราเปิดใจกันได้ไง ซึ่งการพูดคุยแบบนี้ผมบอกเลยนะว่ามันเกิดขึ้นจากวิธีการตั้งคำถามของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกครับว่าวิธีการตั้งคำถามแบบไหนประโยคแบบไหนบ้างที่สามารถนำไปใช้พูดคุย Deep Talk ได้ ที่ทำให้คนเราสามารถสนิทกันมากขึ้นได้ ผูกพันกันมากขึ้นได้ มาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คืออะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกภูมิใจที่สุดในชีวิตทำไมผมถึงให้ถามคำถามแบบนี้ เพราะว่าการที่คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณอยากจะรู้จักลึกซึ้งกับเขา บางทีถ้าคุณถามคำถามในเชิงที่ให้เขาเผยความลับออกมา หรือแสดงความเปราะบางไปตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือคำถามแรกๆ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัว ไม่กล้าเล่าก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณถามถึงสิ่งที่เขาภูมิใจ มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากเล่า แล้วพอเขาได้พูดเยอะออกมา เขาจะเริ่มรู้สึกกล้าพูดกับคุณยาวๆ หลายๆเรื่องมากขึ้น คุณก็ต้องค่อยๆแกะเปลือกเขาไปทีละนิดนึกออกไหม เทคนิคดีๆอันนึงนะที่ผมบอกเลยว่าคุณสามารถใช้ได้ตลอดคือบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าคุณอยากให้เขาเล่าออกมา คุณต้องเป็นฝ่ายเผยความลับของตัวเองออกไปก่อน อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเอออยากเล่าให้เราฟังมากขึ้น เพราะรู้สึกว่ามันคือความไว้ใจกันในเชิงจิตวิทยา ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ต่อมาข้อที่สองครับก็คือคุณมีความฝันที่คุณไม่เคยบอกใครไหมฉันอยากฟังเรามาผลัดกันเล่าไหมผมอยากให้เน้นย้ำถึงความสำคัญเลยนะว่าเรามาผลัดกันเล่าไหมอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคนเราในเชิงจิตวิทยา ถ้าหากว่าเราได้เผยความลับของตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังก่อน อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกไว้ใจเรามากขึ้น รู้สึกผูกพันกับเรามากขึ้น และอยากจะเผยความลับของเขามาให้เราฟังด้วยเช่นกัน เพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยความลับของเรา มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่บอกทุกคน แต่เราบอกเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญคนหนึ่ง และการที่เขามองว่าเราเป็นคนสำคัญ มันก็มีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขารู้สึกไว้ใจเรามากขึ้น อยากจะเล่าความลับของตัวเองให้ฟังบ้าง พอคนเราได้พูดคุยกันในเรื่องของความลับ ในเรื่องของความเปราะบาง เรื่องของความอ่อนแอจิตใจ มันมีโอกาสสูงมากที่ทำให้คนเรารู้สึกสนิทกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนคุณเพิ่งเจอแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง แต่คุณถึงรู้สึกว่าเฮ้ยสนิทมากเลยกับคนคนนี้ เพราะอะไร เพราะใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนั้นน่ะคุณมีการพูดคุยในเรื่องที่มัน deep talk มันเป็นเรื่องที่ sensitive คุณกับเขาคุยภาษาเดียวกัน คุยกันถูกคอ มันถึงเป็นความสนิทกันที่เกิดขึ้นไวมากๆไงต่อมาข้อที่สามครับก็คืออะไรคือสิ่งที่น่าอายหรือตลกที่สุดในชีวิตคุณ ที่ตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกแย่นะ แต่คุณสามารถเล่ามันได้แบบเป็นเรื่องตลกละคุณสังเกตดูนะว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามที่เริ่มเป็นเรื่องที่มีความน่าอาย ความเปราะบาง ความอ่อนแอแล้วถูกไหม คุณจะคุยเรื่องบวกอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเริ่มเปิดใจคุณมากขึ้นแล้ว คุณต้องเริ่มยับคำถามที่มันเริ่มเป็นในทางลบๆบ้างละ เพราะคนเราจะสนิทกันมากขึ้นจริงๆ มันต้องมีความเผยความเปราะบางออกมาในจิตใจ เผยความลับบางอย่างออกมาให้ฟัง มันถึงจะเกิดความสนิทกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณให้เขาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เขารู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่นานละเป็นความลับอย่างหนึ่งแหละที่เขารู้สึกอายตอนนั้น แต่ตอนนี้ฟังแล้วแบบฮาดียกตัวอย่างเช่น ตอนเด็กอาจจะเคยอึแตกในโรงเรียนอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตอนเด็กอายอายแต่โตมาเล่าแล้วก็แบบตลกดีเห็นปะมันก็จะเป็นความลับฮาๆอันนึงที่สามารถทำให้คนเราหัวเราะด้วยกันได้ ตลกด้วยกันได้ ผลัดกันแชร์ความลับฮาๆแบบนี้ด้วยกัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตลกและสร้างความสนิทใจได้ดีขึ้นมากๆครับอ่ะต่อมาข้อที่สี่ครับเวลาคุณเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตคุณ คุณก้าวข้ามผ่านมันยังไงคำถามแบบเนี้ยโอเคมันได้โชว์เรื่องความเปราะบาง แต่ในขณะเดียวกันนะคำถามพวกนี้มันไม่โชว์ความรู้สึกด้านลบอย่างเดียว แต่มันโชว์ความรู้สึกด้านบวกด้วยสำหรับคนหลายๆคนเวลาที่เราได้เล่าเรื่องลบๆของเราให้คนอื่นฟัง แล้วเราสามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้ บางทีเราอาจจะได้เล่ามุมที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ ในตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกว่าแบบฉันเกือบยอมแพ้แล้วแต่สุดท้ายแล้วฉันแบบฮึดสู้ด้วยจังหวะบางอย่างในชีวิตของฉันแต่สุดท้ายฉันผ่านมันมาได้และฉันก็เป็นคนที่แบบเข้มแข็งมากขึ้นอดทนมากขึ้น เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้มากขึ้นคุณเห็นไหมว่าในคำถามคำถามเดียวมันสามารถโชว์ได้ทั้งความเปราะบางและความภาคภูมิใจตัวเองในช่วงเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เขาพูดถึงเรื่องความภาคภูมิใจตัวเองในสิ่งที่เขาแบบก้าวข้ามมันมาได้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคือคุณชื่นชมเขารู้สึกตื่นเต้นไปกับเขากับสิ่งที่เขาทำแต่ต้องวงเล็บนะชมให้เป็นธรรมชาติอย่าให้มันแบบเวอร์เกินไปและก็พูดออกไปในสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆต่อมาข้อที่ห้าครับคืออะไรคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณรู้สึกกลัวหรือกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นผมบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามวัดใจนะถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งสามารถตอบคำถามนี้ได้โดยที่เขาไม่ต้องคิดเยอะเขากล้าที่จะบอกว่าเขากังวลอะไรกลัวอะไรแปลว่าเขากำลังบอกจุดอ่อนของตัวเขาเองให้เรารู้อยู่และการที่คนคนหนึ่งบอกจุดอ่อนของตัวเองให้อีกคนหนึ่งรู้นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขารู้สึกไว้ใจอีกฝ่ายหนึ่งมากว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ทำร้ายเขาเขาถึงกล้าบอกเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งบอกคุณแบบนี้นั่นแปลว่าคุณรู้เลยว่าเขาไว้ใจคุณมากผมบอกนะว่าไอ้คำถามที่ทำให้คนเราเนี่ยสนิทกันผูกพันกันเป็น Deep Talk เหล่านี้มันไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถถามได้ตั้งแต่วันแรกที่คุยกันนะมันขึ้นอยู่กับจังหวะวิธีการดูด้วยว่าคุณต้องดูคนแบบไหนที่จะคุยได้สถานการณ์ทุกอย่างมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดจริงๆถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกนะผมบอกเลยว่าในคอร์ส Addicted อะผมจะบอกเลยว่าวิธีการคุยยังไงให้เราสามารถรู้จังหวะต่างๆที่จะคุยกันว่าเฮ้ยจังหวะนี้ควรคุยเรื่องแบบนี้จังหวะต่อไปคุยสักเดือนนึงละควรคุยเรื่องแบบไหนและความผูกพันมันเพิ่มขึ้นมาแล้วสนิทกันมากขึ้นแล้วควรคุยเรื่องอะไรบ้างอันนี้ผมจะมีอีบุ๊กบอกคุณหมดเลยเป็นร้อยๆข้อเลยว่าเฮ้ยคุณต้องคุยเรื่องนี้จังหวะนี้จังหวะนี้คุณต้องมีอ่อยแล้วนะเพื่อจะได้หลุดจาก friend zone แล้วพวกนี้นึกออกปะมันจะมีอีบุ๊กพวกนี้มาให้คุณดูตามสคริปต์ได้เลยและมันถูกคัดกรองมาแล้วว่าใช้แล้ว work จริงๆถ้าหากใครอยากรู้นะตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ไปที่แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ